นะครับที่เรามาเก็บ ความคืบหน้า การเจริญเติบโตของทุเรียน เล็กนะครับปลูกใหม่ นะครับ ใช้ RD 251นะครับหลังปลูก 3 cc ต่อน้ำ1บัวนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็รดราดเลยนะครับและหลังจากนั้นเราก็ รดน้ำ เปล่านะครับ แต่ทุก 15 วันเราจะมีการใส่ RD 251ใน ระบบน้ำนะครับ และปล่อยลงมา สู่ต้นทุเรียน นะครับ หัวมินิสปริงเกอร์เราจะให้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ จะพอดีนะครับ วันเว้นวัน สนใจ RD 251 ID Line R เล็ก D เล็ก 2551 นะครับ ท่านผู้ชมครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ได้ มีปัญหามาจากน้ำบาดาลนะครับ เห็นไหมครับ ลำต้นจะ มีสี น้ำตาลสนิมนะครับ และ ลำต้นจะมีสีเทานะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะที่ ทุเรียนชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ใบต่างๆก็ ไม่ค่อยมีสีเขียว เท่าที่ควรนะครับ จะเป็น ออกเหลืองๆเลยนะครับ นี่คือ ได้รับผลกระทบนะครับ อาการที่ได้รับผลกระทบจากน้ำบาดาลนะครับคุณภาพน้ำเป็นสิ่งสำคัญครับท่านผู้ชม นอกจากนั้น นอกจากน้ำบาดาลแล้ว ยังมี น้ำที่เน่า นะครับหรือว่ากำลัง อยู่ในลักษณะที่ วัชพืชน้ำอะไรต่างๆมีเยอะเกินไป มี การ ย่อยสลายเน่านะครับ ก็จะ มีลักษณะ เป็นใกล้เคียงนี้นะครับแต่ต้นจะดำนะครับ นี่นะครับหลังจากใช้ RD 251นะครับ ใส่ในระบบน้ำนะครับ กิ่งก้านจะเริ่ม ดีขึ้นนะครับ เริ่มใสขึ้นนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึง อันนี้ แก้ไขมาได้3 อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยว ติดตามกันต่อไป นะครับ ส่วน ฝรั่งนะครับก็มีการ ให้ไปพร้อมๆกันนะครับ ใส่ในระบบน้ำนะครับ ใส่ RD251 นะครับ2 ขวดต่อน้ำ10,000 ลิตรหรือ2 ขวดต่อ20 ไร่นะครับ1 ขวดต่อ10 ไร่นะครับ ทุเรียนที่ซ่อมปลูกใหม่นะครับ เราก็ มีการให้ไปพร้อมๆกันนะครับ ลักษณะใบต่างๆก็ สดชื่นดีนะครับ ฝรั่งก็เริ่มออกลูกตอนขยายนะครับ ตอนขยายไปแปลงอื่น จะขยายให้เต็มนะครับ ต้นอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ ต้น เป็นสนิมเลยนะครับ แต่ กำลังแตกยอดนะครับ เนี่ย ผลของการใส่ในระบบน้ำ ใส่ RD2551 ในระบบน้ำได้ผลดีมากนะครับ แก้ไขปัญหา คุณภาพน้ำ ที่เสียนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนชะงักการเจริญเติบโตนะครับ นี้ปลูกใหม่นะครับ เริ่มแตกตาแล้วนะครับ ปลูกไม่ถึงเดือนนะครับ ต้นอื่นๆก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ทุเรียนเหลืองนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตามให้ท่านดูนะครับ ว่า ทุเรียนที่เหลือง เป็นลักษณะนี้ หลังจากให้ RD ในระบบน้ำแล้ว เขาจะ มีลักษณะเป็นอย่างไร แต่ต้นนี้เห็นชัดนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ เรารดด้วย RD 251นะครับเห็นไหมครับที่โคนมีลักษณะเหมือนกันเลยเป็นสนิมต้นสีเทา แต่ด้านบนนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาใส่ RD 2551ในระบบน้ำ ได้ผลแล้วนะครับ ใบใหม่แตกออกมากิ่งใหม่สดใสนะครับ ได้ผลจริงนะครับขอแนะนำ RD 251นะครับ จะเป็นทุเรียนปลูกใหม่ก็ สดชื่นได้ผลนะครับ RD 251นะครับ ID Line RD 251ติดต่อเข้ามานะครับ ต้นนี้ก็แตกนะครับ แตกยอดอ่อนนะครับ กำลังปรับเปลี่ยนนะครับจากผลการ ใส่ในระบบน้ำ ใส่ RD251 ในระบบน้ำนะครับ ทุเรียนมีการ เดินยอดนะครับ นั่นหมายความว่า รากก็ต้องมีการ แตก ใหม่ออกมานะครับ ได้ผลดีมากครับ ขอแนะนำ RD251 ใส่ในระบบน้ำทุก 15 วัน 1 ขวด นะครับต่อ 10 ไร่นะครับ ได้ผลดีมากนะครับ ติดตามผลการ ใส่ใน ระบบน้ำนะครับ สำหรับ RD251 1 ขวดต่อน้ำ 5,000 ลิตรหรือ 1 ขวดต่อ 10 ไร่นะครับ เราติดตามมาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ทุเรียนต้นนี้ได้รับการใส่ RD251 ใน ระบบน้ำ มา 3 ครั้งละ นะครับ ที่บอกไปว่า RD251 ทำให้ดินมีชีวิต นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ดิน มี สารสีเขียวเกิดขึ้นมานะครับ และมีวัชพืชเกิดขึ้นมานะครับ รากทุเรียนนะครับ จะต้องอาศัย วัชพืชนะครับ เพื่อเป็นการช่วย ที่ผิวดินนะครับ ช่วยในการ เก็บความชื้นก็ดี เป็น ที่ เป็นตัวคลุม ดินไม่ให้ มีความร้อนอุณหภูมิร้อนนะครับ รากทุเรียนนะครับ จะ ออกมาห่างจากต้นนะครับ ห่างจากต้น ถ้าทุเรียนต้นใหญ่ก็ถึงเมตรเลยนะครับ รากจะเป็นลักษณะเหมือน สุ่มไก่หรืออะไรทำนองนี้ครับที่ อยู่บนผิวดินแล้วก็จะแผ่ออกมานะครับ นี่นะครับ เราสังเกตว่าหลังจากที่เราใช้ RD2551 หยอดลงไปใน ระบบน้ำนะครับ เราสังเกตว่า เราพบว่ามี ใบที่เขียวขึ้นเป็นมันขึ้น นะครับและมียอดอ่อนแตกออกมานะครับ ลำต้นกิ่งก้านนะครับ สดใสนะครับ มากกว่าเดิม ได้ผลครับ ในการใส่ ในระบบน้ำ และปล่อยให้ทุเรียนนะครับ เป็นประจำนะครับ วันเว้นวันนะครับให้น้ำวันเว้นวัน วันละชั่วโมงกว่าๆถึง2 ชั่วโมงนะครับ เป็น หัวผีเสื้อนะครับ นี่นะครับ ได้ผลดีมากเลยขอแนะนำ ชาวสวนนะครับ ให้ลองใช้ดู ส่วนนี้เราจะใช้ RD251 อย่างเดียวนะครับ เพื่อเป็นการ ทดลอง ผลของ RD251 ตัวเดียวนะครับ ถ้าขาดธาตุอาหารอะไร เราก็จะสังเกตและเติมไปทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เรามีการใช้ RD251 เพียงตัวเดียวนะครับ เราใช้แสง อาทิตย์เป็นประโยชน์นะครับใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ในการ ดึง น้ำขึ้นตัวอาคารนะครับ และปล่อยลงมา ถังที่ท่านเห็นอยู่นั้น นะครับ ด้านบนนะครับ เราก็จะใส่ RD251 นะครับ2 ขวดนะครับ เพราะน้ำบรรจุได้10,000 ลิตรนะครับ เราใส่ 2 ขวด ต่อ15 วันนะครับ ทำง่าย วิธีง่ายนะครับ ประหยัด ค่าแรงนะครับ สนใจ RD251 ติดต่อมานะครับ ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก หรือโทรศัพท์ 080 895 9244 ครับสวัสดีครับ น้ำเดินทางมา ประมาณ 50 เมตรนะครับ นี่น้ำออกจากท่อใหญ่นะครับเปรียบเทียบ